เครื่องเล่นกระบอกเสียงเอดิสันที่เข้ามาเมืองไทยช่วงที่สองเป็นชนิดไขขี้ผึ้งสีดำ ได้อัดเพลงสำคัญของประเทศสยามไว้เพลงหนึ่งคือ เพลง Siamese Patrol นักประพันธ์เพลงชาวเยอรมันชื่อพอลลินเก แต่งถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศเยอรมนี เป็นเพลงมาร์ชบรรยายภาพการเดินแถวของขบวนทหาร ส่วนเครื่องเล่นกระบอกเสียงชนิดเซลลูลอยด์สีน้ำเงิน อัดเพลงไทยชื่อ In Siam และเพลง Sweet Siamese หรือชาวสยามแสนสุภาพ และในช่วงสุดท้ายเป็นกระบอกเสียงชนิดไขขี้ผึ้งสีดำ เป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศอังกฤษอัดเสียงบทสวดในพระพุทธศาสนาเช่น เรื่องศีลห้า บทสวดในพิธีกรรมต่างๆ และบทที่มีเนื้อหาเป็นคำสอนทั่วๆไป เครื่องเล่นกระบอกเสียงที่เข้ามาในเมืองไทย นับว่าเป็นสิ่งแปลกวิเศษไม่น้อย ดังที่มีผู้เขียนพรรณนาคุณสมบัติในหนังสือวชิรญาณวิเศษ เรียกว่าเป็นทิพยโสตคือได้ยินได้ฟังด้วยความรวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์